ไม่ได้เอาให้ร้านแม่งเจ๊งเอาให้แม่งพังเลยอาวุธครบมือนะ
ได้
โอเคตามนี้เลยลงจอดเดี๋ยวรถไปจอดปุ๊บลงจากรถกระบะผมเปิดปุ๊บพี่ตามเลยแล้วไม่ต้องฟังอะไรทั้งนั้นเล่นแม่งให้พังพังให้ลาบเลย
ได้
โอเคนะเข้าใจนะ
โอเค
รู้เรื่อง
โอเคมาชนหมัด
ได้
เจ็บไหม
ไป เจ็บ
เจ็บไหม ฮะ
ลุยเจอกันนะสุภชัย
เจอกันครับผม
ลุงเจอกูแน่ไปกลับไว้เรา ไป ลุยลุงไปไหน แม่งไม่อยู่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ แม่งไม่อยู่ใช่ไหม ไปแล้วเหรอฮะไปแล้วเหรอ ฮะ ไปแล้วเหรอ ฮะ ยืมตังกูแล้วไม่คืนนะครับไปเปิดตลาดนะครับแล้วเจ๊งนะครับอยู่ไหนลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหนครับ
ไปดู
ลุงอยู่ไหม เอาหน่อยไหมป้า ฮะเดี๋ยวกูไลฟ์สดแม่งเลยนี่นะครับน้องๆดูนะครับเวลาไอ้พวกยืมตังไปแล้วไม่ยอมใช้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับเปิดตลาดแล้วเจ๊งนะครับแล้วไม่ยอมคืนตังนะครับไม่ยอมคืนเงินนะนี่จะเป็นอย่างนี้นะน้องๆดูไว้เนี่ยเป็นดูไว้เป็นตัวอย่างนะแม่งโดนแล้วกระจาย บอกแล้วเอาจริงครับงานนี้บอกแล้วครับ กระจายครับของแท้นี่ไม่ใช้แค่งวดเดียวนะของแท้ไหมไลฟ์สดเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรหาแม่งต่อไหนไหนน้ำไปกิน
น้ำไม่กินเนี่ย
เอาน้ำไปกิน ไม่คืน ไม่คืนไง ไม่คืนไงไม่คืนตังไงเฮ้ยดูอะไรมีค่าเอาไปได้ไปเลย
อันนี้เอาไปขายได้เปล่า
เอาเลยขายได้เลยเอาขึ้นรถเลย
โอ้ดูหน้าดูหน้าดูหน้าหน้าอะไร
นี่ ฟังผมไม่ดีๆนะใครยังไม่จ่ายกินฟรีทั้งร้านโทรหาลุงโทนี่ดิ ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
กำลังจะออกไปร้าน
เนี่ยมาดู
อะไรแจ็คนั่นน่ะ
คุณมาดูร้านคุณดิมันขายต่อได้ไหมเนี่ยคุณดูร้านคุณ
ไอ้แจ็คมึงทำอะไร
มาด่วนเลยด่วนเลย
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว
อ้าวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมาดิมาดิมาดิอยู่ไหนวะอยู่ไหน ไอ้วางแล้ว
วางเลยเหรอพี่
เฮ้ยอะไรยกได้เอาได้ป้ายใช้ได้ปะวะดูดิอะไรเอาได้เอาไปเลยอะไรเอาไปได้ไปเจอขนาดนี้แล้วจะเอาตังค์มาใช้เราเปล่าวะรอแม่งตรงนี้แหละรอแม่งเลยเปิดกินเลยเปิดกินเลยมาเปิดกินก่อนเลย
มาแล้ว
เวลคัม
เล่นอะไรแจ็ค
Welcome
คำพ่อคำแม่มึงเหรอ
กู้เงินไงกู้เงินไปไม่ใช้ไง
กู้เงินอะไร
เอากู้ตังไปแล้วก็ไม่ใช้ไง
ใครกู้เงิน
ซ้อมเผื่อแบบว่าลุง
ซ้อมพ่อมึงเหรอไอ้สัส
ไม่เผื่อลุงไงเผื่อลุงเป็นหนี้เนี่ยมันจะเกิดกรณีอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยว
ใคร
จะรีวิวให้ดูนี่เวลากู้บังแล้วไม่ใช้
ไอ้แจ๊ค
เนี่ยเห็นปะ
เล่นนี้อะไรเนี่ย
คือซ้อมกู้บัง
ซ้อมอะไร
เคยกู้ตังค์ไหมเวลาคนไม่ใช้ตังค์
กูไม่เคยกู้ตังค์ใคร
แต่ลุงไม่เคยกู้ไงอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างอันนี้ไม่เคยกู้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดกู้แล้วไม่คืนเขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแบบนี้มาซ้อมเผื่อวันหนึ่งก็ต้องเคยกู้บ้างแหละใช่ไหม
แต่เอ้ยลูกค้ากูก็เต็มร้าน
ผมเหมาเลี้ยงไม่ต้องจ่ายอันนี้ซ้อมไงคือกรณีที่แบบว่ากู้ตังบังมาแล้วไม่ใช้นะครับดูนี่
ใครไปกู้มึงก่อนตอนไหน
เผื่อไม่ได้กู้รู้แล้วแต่ว่าใจเย็นนี่ฟังอันนี้ซ้อมแบบว่าเผื่อกู้เผื่อวันหนึ่งซ้อมเอาไว้ว่าเนี่ยจะเจออย่างเงี้ยพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บเราจะได้รับมือไหวไง
มึงจะมาซ้อมพ่องเหรอที่ร้านกู
โปรโมทไงอ่ะโปรโมทถือว่าโปรโมทในตัว
โปรโมทอะไรกูโปรโมทของกูเองได้ไม่ต้องมาโปรโมทให้กู
เอาถ้ามาชิวๆมันจะมีคนดูมั้ย
แจ็คมึงกลับไป มึงไปไหนมึงก็ไปแจ็คไปร้อนไหมกู
ตัว โปรโมทในตัวไอ้ลุงเนี่ยการตลาดเนี่ยดูดิออนไลน์ไปออกเต็มแล้วเชียร์แล้ว
ไม่ต้องร้อนหอแจ็ค
เชียร์แล้วไป เฮ้ยเอารถคันใหม่ไหมแกเดี๋ยวไปมาเฮ้ยลุงใจเย็นๆฟังก่อนมีแก้ รับจบ
ไหนมากี่คนมา
กูรับจบหมดไง
ไม่ใช่พี่
กูรับจบ
มาหากูเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ฟังก่อนดิฟังก่อนเอาวางก่อน
วางอะไร
มันจะโดนลูกค้า
วางอะไร
แป๊บหนึ่ง
เล่นอะไร
มีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวรอก่อนมันมีเซอร์ไพรส์แป๊บหนึ่งเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ตั้งสติก่อนอันนี้คือซ้อมกู้หนี้เฉยๆเฮ้ยมึงมาล็อกลุงก่อนดิ
มาแล้วพี่
นี่ เซอร์ไพรส์
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เป็นการตลาดไงการตลาดยุคใหม่
แจ็คเอ้ย
เฮ้ยนี่ไง
กูไม่เอากูจะเอาป้ายเดิมกู
เหมือนกันออกแบบร้านเดียวกันเป๊ะเหมือนทุกอย่างมันติดไม่สวยแล้วมันพังไปแล้วนี่
โอ้ตายตาย
มา เห็นปะคิดดูดิผมมาเมื่อวานแล้วมันชิวไงทีนี้พอชิวปุ๊บเป็นไงไม่มี